กับสามวันสี่คืน กับสามจังหวัด กับเส้นทาง กับเขาที่ลดเลี้ยวเคี้ยวคด หรือแม้กับหมอกขาวและน้ำใส และผู้คนที่ใจดี กับธรรมชาติที่ไม่ได้ปรุงแต่ง ผมรวมภาพและบรรยากาศ ความประทับใจ เอามาฝากท่านผู้ชมครับ วันนี้ NIYOM RIDER ครับ อยากจะบอกท่านผู้ชมครับว่า สิ่งที่เราเอามา มันไม่เทียบเท่ากับความรู้สึกที่ท่านผู้ชมจะได้ไปจับต้องมันเองครับ ลองออกไปดูครับ ทริปหน้าหนาวมาแล้ว ผมรับรองครับ ว่าคุณจะได้ความประทับใจ พวกเรา NIYOM RIDER ครับ หวังว่า เทปชุดนี้ จะทำให้คุณ ออกไปเดินทางร่วมกับเราครับ ออกไปเดินทาง และสัมผัสกับสิ่งที่พวกเราคิดว่าคุณจะได้มันกลับมาอย่างอิ่มเอมหัวใจครับ
แม้ว่าทางแสนยาวไกล อย่างไรจะไปให้ถึง ออกไปเดินตามทางมาหาทางเดินสู่จุดหมายปลายทางที่แสนไกล อาจจะมีปลายทางที่มองไม่เห็นแต่ยังมีแสงนั้นเสมอไป หากวันนั้น ถ้าฉันไม่เดินต่อไป แค่นั้นความฝันคงสลายไป ที่ผ่านมา ให้เป็นฉันกำลังใจ แต่พรุ่งนี้ ความฝันยังต้องเดินต่อ ออกไปเดินตามทางมาหาทางเดินสู่จุดหมายปลายทางที่แสนไกล อาจจะมีปลายทางที่มอง ไม่เห็นแต่ยังมีแสงนำเสมอไป หากวันนั้น ถ้าฉันไม่เดินต่อไป แค่นั้นความฝันคงสลายไป เพียงผ่านมา ให้เป็นฉันกำลังใจ แต่พรุ่งนี้ ความฝันต้องเดินต่อ เพียงแค่เดินต่อไป อย่าเพึ่งท้อ เพียงหนทางอยู่แสนไกล ออกไปเดินตามทางมาหาทางเดินสู่จุดหมายปลายทางที่แสนไกล อาจจะมี
ไงนิยมไรเดอร์จะพาท่านผู้ชม ไปสถานที่ที่ที่เราขี่รถผ่านโค้งสวยๆ อยากให้ทุกท่านตามเส้นทางของเราไปละกันนะครับ ยังไงยังไงก็ติดตามนิยมไรเดอร์ครับ ได้สามสองช่องทางครับ ช่องทางแรกครับทาง Facebook นะครับ นิยมไรเดอร์นะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม ครับผม ช่องทางที่สองฮะกับนิยมไรเดอร์ ยูทูบ ดอท คอม นะครับ กับนิยมไรเดอร์ครับ เส้นทางฝัน กับสองล้อของนักเดินทางฮะ เอาละครับวันนี้นะครับ โตโต้นิยมไรเดอร์นะครับ ก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กับสถานที่นี้ครับ พระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ออกไปเดินตามทางมาหาทางเดินสู่จุดหมายปลายทางที่แสนไกล